รถเยอะรถเยอะยามเช้า8 โมง8 โมงกว่าๆแถวนี้ยังยาวเหมือนเดิมแถวของ ปลาทอดปลาทอด วันนี้จะไม่ต้องซื้อแล้วกับข้าวเพราะว่าของเยอะกินเยอะ นี่ค่ะแถวเยอะแถวยาวเลย ที่เดิม น้องก็ทำดีอ่ะ หอมหอมน่ากินน่ากิน อุ้ยชุดนี้สวยนะ โอ้โอ้ ก็สวยสีแดงก็สวย Walking walking เป็นกางเกงลายช้างไทย ตัวละ100ถ้ามีตัวใหญ่ก็120 150นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เหนียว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  เราไปดูรถเมล์กัน เหนียวหมูปิ้งหมูปิ้งน่ากิน เดี๋ยวไปดูรถเมล์ แป๊บ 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 ความจริงก็เดินไหวนะ เดินไปบางรักก็เดินไหวนะคะ แต่อากาศมันร้อนเดี๋ยวกลัวไม่สบายขึ้นมาอีก ก็เลยว่าหารถขึ้นดีกว่า หารถเมล์นั่งรถเมล์กัน วันนี้สีลมคอมเพล็กซ์ อ้าววันนี้เงินเดือนออกนี่นะ20เท่าไหร่20 30 30วันนี้30 31วันเสาร์1วันอาทิตย์หวยจะออกไหม1รู้ที่รู้2 3อ่ะวันของพระราชินีใช่ไหม เออก็จะหยุด โรงเรียนก็จะหยุดเด็กๆก็จะหยุด ไปรถเมล์ดีกว่ารถเมล์รถแอร์คนแน่นแน่ คนแน่นคนแน่น อู้ขอบคุณจ้าอู้รถเมล์แน่นเลยรถเมล์โฉมใหม่ โชเวบางรักสีลม ก็ไปลงได้นะลงฝั่ง แง่หารถเมล์ว่างๆก่อน ไป15ป่ะ5โอ้คนเยอะแฮะ คนเยอะแฮะ เห็นรถเมล์รัตนา ตลาดภู เอ๊ะตลาดภู5เออนั่งไป เดี๋ยว
ไปจ้ะ โรงพยาบาลใช่ไหม
ว่าง
ป้ายต่อไป อาคารยูไนเต็ดเซ็นเตอร์
เดี๋ยวนี้รถเมล์อายุ60ก็ใช้บัตรได้ ลองดูนะ มันจะมีเครื่องเจ้าหน้าที่จะมีเครื่องรูดบัตรผู้สูงอายุ เหลือร้อยเท่าไหร่
เหลือ9 บาท
อ๋อ9 บาทขอบคุณค่ะ อาอุนั่งรถเที่ยวซะเลย แต่เป็นรถร้อนนะรถมีพัดลม อ้าวพัดลมไม่มี <laughs> ลมธรรมชาติลมธรรมชาติ อันนี้เส้นถนนสีลม ลมเหมือนกันเลยคนลงเยอะนะป้ายนี้ อันนี้ป้ายธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพ
ป้ายต่อไป